สวัสดีครับ <coughs> เสียง คลิปของโอ๊ตออนไลน์นะครับ กลับมาแล้วนะครับ ก็ หาของ eBay กันครับมันค้างหน่อยนะฮะ มีเพื่อนแชทไลน์มาระหว่างที่กำลังจะอัดคลิปพอดี ก่อนเข้าเรื่องขายของนิดนึงครับโอ๊ตออนไลน์นะครับสอนขาย eBay นะครับ แบบจับซื้อมือเปล่าไม่ต้องลงทุน ขายชิ้นแรกได้กำไรทันทีนะครับ ส่วน Amazon เราก็สอนสร้างแบรนด์นะครับ เหมือนส่งของเข้าเซเว่นแต่ต้องลงทุนนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเพื่อนถามผมว่า ถ้าเลือกระหว่าง 2 ตัวนี้ควรเริ่มอะไรก่อน ผมจะตอบง่ายๆเลยก็คือทำ eBay ก่อนครับ เพราะมันธุรกิจจับเสือมือเปล่า แล้วค่อยเอากำไร eBay มาทำ Amazon นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนถ้าหากสนใจทำเองไม่เป็นอยากเรียนติดต่อได้เลยครับ ที่ 0661599399 Line @oatonline สแกน QR Code มุมซ้ายล่างได้เลยนะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ไปเจอสินค้าใน eBay มานะครับ 3 ตัวนะฮะ ดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกเนี่ยขายได้ถึง 365 ดอลลาร์นะครับ ค่าส่งอยู่ที่ไม่ใช่ค่าส่ง ขายได้ที่ 12,000 สินค้าเนี่ยขายไปแล้ว 6 ชิ้น นี่กำไรนี้ เอ้ย ไม่ใช่กำไรดิ ยอดขายนี้เอา 12,000 คูณ 6 นะ ขำๆนะ 12,000 คูณ 6 เกือบแสนแล้วนะ อ้าว 12,000 นะครับ คูณ 6 70,000 แล้วนะ ทำยอดขายไปนะครับ ชิ้นนี้นะครับ นี่นะฮะ ไปดูใบให้ว่าอยู่แถว สำเพ็ง คลองถม อะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้นะฮะ เรามีโปรให้เพื่อนๆลุ้นนะครับ โปรโมชั่นเรียนฟรี part 1 eBay นะครับ หาของขายดีกับโอ๊ตออนไลน์นะครับ คนไหนกำลังสนใจเลยนะฮะ แบบฉันอยากได้ไอเดียในการหาสินค้านะครับ อันนี้เรียนฟรีเลยนะฮะ แจ้งความจำนงมาได้เลยที่ 0661599399 Line @oatonline เหมือนกันครับ ต่อไปชิ้นที่2นะครับ ชิ้นที่2 ชิ้นที่2เนี่ย เป็นหลวงพ่อสักหลวงพ่อหนึ่งแต่ผมว่าเพื่อนๆเห็นรูปเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ เป็นหมวดหมู่อาเซียนแอนทีคนะครับ ที่หยิบมาเพราะว่า มีการประมูลครับถึง 11 ครั้งนะครับ นี่ 11 บิดการประมูลนะฮะจบที่ 940 เอาเป็นว่าลูกค้าชอบมากเลย หลวงพ่อนี้เป็นอะไรเป็นเครื่องรางยังไงนะฮะ เนี่ยเขาเริ่มตั้งที่ 9.99 นะครับ ขายได้ที่ 28 เลยก็คือประมาณ 3 เท่า นี่ราคาขึ้นเลยนะครับ เนี่ยลูกค้าประมูลแข่งกัน แปลว่าบอกเลยว่าถ้าคุณมีองค์นี้นะ ยังไงก็ออก ลูกค้าแย่งกันด้วย ขายได้แน่นอนนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าคุณจะขายแต่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะฮะ ถึงจะยอดขาย 70,000 นะครับ หักกำไรไปเอาสัก 20% เอาสักได้สักประมาณ 10,000 คุณก็ไม่รวย ถ้าคุณขายอย่างเดียว คุณขายหลวงพ่อคุณก็ไม่รวย ถ้าขายอย่างเดียว คุณต้องขยันหาของขายนะครับ นี่เลยนะฮะ ตัวอย่างเพื่อนๆของเรานะครับ เห็นไหม นี่คือเขามีสินค้าหลากหลายมาก ยอดขายเป็นแสนนะครับ อีกคนนึงก็ สินค้าก็หลากหลายนะครับ เพราะยิ่งลงของเยอะยอดขายก็โตตาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดอยู่เสมอที่ทุกคลิปเลยคืออะไร ลงวันละชิ้น ผมเลยสร้างกลุ่มขึ้นมาครับเนี่ยอย่าง eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ สมาชิกของเรานะครับ เข้ามาบอกเพื่อนๆหน่อย วันนี้คุณทำงานหรือยัง คุณลงของหรือยังนะครับ อย่างคุณออยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ เข้ามาตั้งแต่วันแรกนะครับ เมื่อ 2 เดือนที่แล้วว่า ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ เริ่มทำลงและปัจจุบันนะครับ คุณออยเนี่ยเริ่มขายได้หลายชิ้นแล้ว ล่าสุดนี้เขาก็ขายได้ 36 ดอลลาร์ชิ้นเดียว 2 ชิ้น 100 เหรียญ 2 ชิ้น 100 เหรียญ 3,000 บาทนะครับ บอกเลยว่ากำไรดีแล้ว เริ่มมาแล้วนะฮะ จากเพียงขยันแค่ 2 เดือน เชิญชวนเพื่อนๆสมาชิก eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ แจ้งเข้ากลุ่มได้นะ รับรองนะฮะ กลุ่มนี้ motivate นะฮะ ให้กำลังใจกันดีโคตรแชร์อะไรพวกนี้ดีมากเลยกลุ่มนะครับ เข้ามาคุยกันได้นะครับ อ่ะ กับเรื่องของเราต่อ เมื่อกี้กี่ชิ้นแล้ววะ2 ชิ้นแล้วใช่ไหมชิ้นที่3นะครับ เป็นชิ้นหน้าปกเลย ขายได้ถึง207 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ 6,900 ค่าส่งอีก200 ก็ 7,000 น่ะ สแตมครับ ใครอยู่ตลาดสแตมนะครับ บอกเลยว่า จับดีจับโดนรู้ว่าเฮ้ยรุ่นนี้ขายได้ราคาดี เอามาขายบน eBay บอกเลยว่ากำไรใช้ได้พอสมควรเลยนะครับ อ่ะก็คลิปนี้นะฮะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ตอนนี้โอ๊ตออนไลน์มีโปรโมชั่นนะครับ เรียน part 1ฟรี คุณจะต่อไม่ต่อก็เรื่องของคุณนะฮะ แต่เราสอนให้คุณเห็นสินค้าที่มันทำกำไรได้แบบเละเทะ แบบน่าเกลียดแบบโอ้โหแกขายได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0661599399 นะครับ หรือ LINE @oatonline นะครับ โอเค ก็คลิปวันนี้นะฮะ ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจทั้งเรียนปกติเรียนฟรีก็ทักเข้ามาได้ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะ ฝาก Subscribe ช่องนะครับ แจ้งเข้ามาด้วยนะฮะเอ้ยลืมไม่ต้องแจ้ง Subscribe ช่องกดกระดิ่งก็พอแล้ว เวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งคุณเองนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทางเราด้วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ